สวัสดีค่ะ สายฝอนะจ๊ะ ผู้หญิงที่หาสามีฝรั่งนะคะ ทุกคนเลยนะคะ คุณหาสามีแล้วคุณก็เลือกนะคะ ลักษณะภายนอก สีผิว ผมสั้นผมยาว หน้าตา ตัวเล็ก ตัวใหญ่ ตัวเตี้ย ตัวอ้วน ตัวผอม คือภายนอกนะคะ ผู้ชายเขาก็เลือกเหมือนกันนะคะ ผู้ชายก็เลือกผู้หญิงผิวขาว ผิวเข้ม ผิวสองสี ผิวแทน แทนสีดำ แทนสีขาว อะไรก็ว่าไปนะคะ ผู้หญิงคนหนึ่งบอกว่าหนูติดต่อคุยกับฝรั่งในเว็บเดทมาระยะหนึ่งแล้ว ส่วนใหญ่เขาชอบผู้หญิงผิวสีคล้ำๆ หนูไม่ใช่สเปคเขาเพราะหนูผิวขาว หนูเริ่มท้อ อย่าเพิ่งท้อค่ะ อย่าเพิ่งท้อ คุณยังไม่เจอคนที่ใช่คนนั้นของคุณนะคะ ยังไม่เจอเนื้อคู่นะคะ ติดต่อต่อไปเรื่อยๆ สิ่งที่แนะนำนะคะ เว็บที่คุณใช้ ถ้าคุณใช้อยู่เว็บเดียวนะคะ เปลี่ยนเว็บใหม่ ถ้าคุณใช้เว็บของไทย ใช้เว็บต่างชาติบ้าง และนั่นก็คือต้องลงทุนบ้างนะคะ ใครที่ทุนน้อยต้องใช้เว็บไทยอย่างเดียว คุณก็เปลี่ยนนะคะ และคุณก็ต้องเลือกคุยกับคนที่มีข้อมูล หรือมีอะไรที่แตกต่างจากผู้ชายที่คุณเคยเลือก ตรงนี้เนี่ยพูดยากนะ เมื่อคุณมีสเปคแล้ว จะทำให้คุณเนี่ยเลือกได้น้อยลงน้อยลงน้อยลง แต่ถ้าคุณไม่มีสเปคนะคะ คุณก็จะเลือกไปเรื่อยๆเรื่อยๆนี่คือคำแนะนำแรกเลยนะโบ๊ทมีวิดีโอคุยเรื่องตั้งสเปคผู้ชายของเราไว้แล้วต่างหากคุณไปฟังได้นะคะ ว่ารายละเอียดเป็นยังไง คุณต้องมีสเปคผู้ชายของคุณก่อน สเปคผู้ชายของคุณนะคะ นอกจากจะเป็นลักษณะภายนอกแล้ว รวมถึงนิสัยใจคอ ความชอบส่วนตัว กิจกรรมที่ชอบทำและอื่นๆนะคะ คุณจะได้วิเคราะห์วินิจฉัย <laughs> วินิจฉัยไม่ใช่ วินิจฉัยที่ต้องเป็นคุณหมอวินิจฉัยโรคจะได้วิเคราะห์พิจารณาให้ถ้วนถี่ถี่ถ้วนว่าเขาเป็นคนที่ตรงใจคุณไหมนะ เมื่อคุณเจอผู้ชายที่เขาบอกว่าคุณไม่ใช่ คุณอย่าเพิ่งถอดใจ คุณยังไม่เจอคนที่ชอบสิ่งเดียวกันคล้ายๆกันตรงกันคุยกันรู้เรื่องเท่านั้นเองนะคะ เปลี่ยนเว็บนะคะหรือใช้หลายๆเว็บและเปลี่ยนวิธีการคุยไหม เปลี่ยนลักษณะผู้ชายที่เลือกแบบที่แตกต่างไปไหมโบ๊ทพูดได้แค่ทั่วไปนะ ถ้าจะให้โบ๊ทช่วยดูนะคะ คุณต้องคุยกับโบ๊ท โบ๊ทจะได้รู้ว่าคุณน่ะชอบแบบไหนยังไง แล้วโบ๊ทก็จะนึกตามที่โบ๊ทคิดว่าเมื่อคุณชอบแบบนี้ คุณน่าจะต้องเลือกติดต่อกับผู้ชายแบบไหนยังไงนะคะ คุณเลือกเขาก็เลือก เมื่อเขาเลือกคุณคือเราก็ต้องเลือกด้วยเหมือนกันนะจ๊ะ อย่าให้เขาเป็นฝ่ายเลือกฝ่ายเดียว ใครอยากคุยเข้ามาในกลุ่มไลน์ก่อน แล้วเดี๋ยวเรานัดโทรคุยกันส่วนตัวอีกทีนึงนะคะ ขอให้ทุกคนโชคดีนะคะ ไปละค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ